จะเป็นการทำ PV นะครับทำจ่ายนะครับ การทำจ่ายก็ทำได้ 2 ทีคือ 1 เราดึงใบรับวางบิลมาทำได้เลยนะครับ ก็คือจากหน้านี้เสร็จปุ๊บกด <coughs> ยืนยัน 1 ครั้งนะครับ แล้วก็กดเตรียมจ่ายปุ๊บ ข้อมูลก็จะ redirect มาที่ Supplier Payment เลยนะครับ อัตโนมัติแบบฟึบเดียวนะครับ ก็คือรับวางบิลแล้วก็มาทำ billing จบนะครับ วิธีที่ 1 ง่ายมาก ก็คือดึงข้อมูลทุกอย่างมาเสร็จ แต่คราวนี้ยังไม่จบนะครับ พอได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมบันทึกจ่ายชำระนะ ที่มันสร้างเสร็จแล้ว เราจะต้องมาเตรียมจ่ายเนาะก็เตรียมจ่ายมีอะไรมั่ง มัดจำเราหักแล้วนะครับ ยอดหนี้ทั้งหมด1สตางค์ อันนี้ผมจ่ายเป็นเงินสดได้นะครับ รับไม่รับเงินสดนะครับ แต่จ่ายเงินสดได้ 428.5 ตัด เศษสตางค์ทิ้งก่อนนะครับ ตัวเลขไม่ค่อยสวยเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เงินสดไว้ที่หลังโอเค ผมทำเช็คก่อน เช็ค โอ้โห คูณกันเยอะ เอา clean clean ก่อนนะครับสองยอดหักกบยอดนี้หรือยอดนี้ใช่ไหม สมมติว่าผมมี withholding tax มีหักหน้าที่จ่ายนะครับ มีหักหน้าที่จ่ายเจ้านี้ลงวันที่นี้นะครับ เป็นประเภท 53สมมุติผม <coughs> ในนั้นมีอยู่ 1,000 นะครับ เป็นค่าบริการ นะครับ อัตโนมัติ 30 เซฟหนึ่งทีนะครับ <coughs> ตัวหักหน้าที่จ่าย ตัวนี้รันเองได้นะครับ <coughs> โอเค อันนี้คำนวณเยอะเลย ตอนนี้เรามีวิทโฮอยู่ 30 บาทที่ต้องหักออก อันที่หนึ่งนะครับ คิดยากจัง โอเค ต่อมาเราก็ทำเป็นเช็คจ่าย ยอด ตอนนี้ลบ30เดี๋ยวใช้คณิตคำนวณแล้วกัน โอเค ก็จะทำ เดี๋ยว test เป็นเงินสดก่อนนะครับ ตัวนี้ หัก 1,000 บวก 30 อันนี้ผม test เฉยๆนะครับ <coughs> อันนี้จะมีกับภาษี auto เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นหนึ่งให้จ่ายกรณีที่คีย์มือ ยืนยันการจ่ายยอดไม่ดุลเอาละ เช็คง่ายๆครับ 30 ปึ้ง โอ้ ปวดใจ โอเค ขอเคลียร์ให้มันง่ายๆหน่อย ผมลบวิดีโอทิ้งก่อนนะครับ โอเค มา test เป็นเงินสดยอดเต็ม อ่ะ ยอดนี้ได้นะครับ ผม cancel ยังเหมือนเดิมครับ Journal ห้าม cancel ก็ต้องไป allow canceling โอ้ ลืมไป cancel set to draft นะครับ แล้วก็แก้ใหม่ ผมไม่ทำยอดเงินสดแหละผมทำ 428.5 นะครับ แล้วผมก็ไปทำเช็ค 13,000 กรณีไม่รู้เลขเช็คนะครับ เช็คธนาคารเราลงวันที่นะครับ เป็นเช็คจ่ายตัดตัวนี้ยอด 13,000 โน้ตก็ว่าไปนะครับ save กรณีที่เตรียมเช็คจ่ายและรู้เช็คที่จริงเนี่ยฝั่งเช็คจ่ายเนี่ยจะรู้เลขที่เช็คแล้วก็ใส่เลขที่เช็คไปได้เลยนะครับ แต่ฝั่งเช็ครับเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ก็คีย์ draft running draft number ไปก่อนนะครับ กด validate <coughs> ถ้ายอดตรงก็ผ่านนะครับ ก็คือ <coughs> มีตัดเจ้าหนี้นะครับด้วยเงินสดแล้วก็เช็คจ่ายยอดเท่านี้นะครับ ในกรณีที่มีภาษีพักกับภาษีก็มีปุ่มให้หยิบเพิ่มนะครับ คราวนี้มาดูเรื่อง withholding tax withholding tax เดี๋ยวนะ ตัวเลขมันไม่เป๊ะ จะคำนวณยากนิดนึง คราวนี้ผมลดยอดเช็คให้เหลือ <coughs> หายไป1,100เดี๋ยวค่อยปรับหน้าเช็คนะครับ ตอนนี้ <coughs> เช็คเราควรจะจ่ายนะครับ หักไป1,100หักไป1,100โอเค เราหักมาที่จ่าย 12,000ก็จะได้อีก30 บาท มี withholding tax ให้พันให้970 12,000อ่ะ ผมลอง 12,000ก่อนนะ แล้วก็หัก withhold ที่ 1,000 บาท เป็นค่าบริการ น่าจะไม่ดุลจริงด้วย แก้หน้าเช็ค เดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึง หน้าเช็คไม่น่าใช่ 12,000 970หักไป30น่าจะเป็น 11970 ปวดใจกับยอดเช็ค เดี๋ยวนะ ขอสมการง่ายๆก่อน ถ้าจ่ายเช็ค 13,000ตรงเป๊ะ ถ้าจ่ายเช็ค 12,000ไอ้นั่นให้ 970 แล้วก็มีนั่นที่หรือว่า 12,000ธรรมดาว่ะ ไม่ต้องแก้อะไรเลย โอเค มาตัวเลขยากคีย์เยอะ <coughs> ยอดมีดุล เป๊ะแล้วโอเค <coughs> เอาละแหมกว่าจะ cleaning ได้นะครับ ยอด 13,000ตัด 400เลยยอด 13,000ที่ต้องจ่าย 13,000จ่ายเช็ค 12,000นะครับ แต่ว่ามี withholding tax ยื่นเพิ่มเติมไป 30 ก็คือเรา 30 เราจะจ่ายให้สรรพากรแทน ฉะนั้นยอดเช็คที่ต้องจ่ายเกือบ 13,000ก็จะต้องเหลือ 12,970หัก withhold ไปนะครับ ใบ PV นี้ก็จะจบลงชาร์ตแบบนี้นะครับ ก็จะมีลดหนี้นะครับ มียอดหนี้ แล้วก็มีเช็คจ่ายล่วงหน้ายอดนี้นะครับ คู่นี้reconcile กันนะครับ แล้วก็มีเงินสดจ่ายเพิ่ม แล้วก็ตามด้วยภาษีหักค่าใช้จ่ายเขาที่จะต้องนำส่งสรรพากรนะครับ โอเคก็ประมาณทำเท่านี้ครับสำหรับการทำ PV